ซีดยัง เขี่ยซีดยัง
ซีดแล้ว
แค่เขี่ยก็ซีดแล้ว มันมันมันจิกลงไปเลยเนาะ โอ้ my god แป๊บนึงเหรอ โอ้ ดี ดีหน่อย รอบนี้ อุ้ยมีสะดุ้ง ปวดตรงนี้เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
โอ้มา
ปวด ปวดตรงนี้เลยเหรอ
อะไรเจ็บเจ็บตรงนั้นเจ็บ
เดี๋ยวนะ พี่ขอดูก่อนว่ามันมีอะไรไหม หนังนอน
เจ็บ
หนังนอน เจ็บหนังนอน นิดนึงนะหนูนะ ต้องเปิดผิว
อ๋อ
ต้องเปิดผิว เล็บออกแล้วอ่ะ มีหนังนอนอยู่ข้างใน หนังนอนหาไม่เจอด้วยนะ ปวดตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม เล็บ
ตรงนั้น
ปวดหนัง
ออกแล้วใช่ไหม
นั่นแหละ แค่นั้นก็ทำให้เราแบบซีดซาดได้
อืม ลงไหม
แค่นิดเดียวจริงๆนะ ตรงนี้เนาะ แต่ดีที่เป็นคนที่ไม่หนังเป็นก้อนเหมือนของคนอื่นเขา ถ้าหนังเป็นก้อนเหมือนของคนอื่น
มีแต่หนังติดเนื้อใช่ไหม
อืม ของคนอื่นอาจจะเป็นก้อนติดดึงออกมาเป็นยวงๆเลย ตรงนี้เจ็บใช่ไหม
เจ็บอ่ะ
นิดเดียวจริงๆนะ นิดเดียวมันก็ทำให้หนูแบบ ซีดเลย หนังนอน เออทำไมเป็นหนังนอนนะรอบเนี้ย ต้องเปิดผิวอ่ะ หนังนอนเล็กๆเนี่ย เจ็บนะเนี่ยอึดอัดด้วย
เจ็บ
ไม่ได้ก้อนใหญ่นะ แต่แบบถ้าไม่ออกก็ไม่หายปวดเนี่ย เนี่ย ดูดิ แค่เนี้ย
อืม
โล่งเลยเห็นไหม
อืม
ยัง ถ้า ถ้าไม่ออกก็ไม่หายปวด เบาแล้วเนาะ โอเคแล้วเนาะ โอเค